เป็น วิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงพิง และนอน
กาแฟค่ะ
ขอบคุณครับ
คือว่ากาแฟที่ใช้ประจำมันหมดค่ะ สาก็เลยใช้กาแฟผงสำเร็จรูปชงให้
อืม
เออ จะเปลี่ยนไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เออสาว่าเดี๋ยวเย็นนี้สาไปซื้อมาเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่าค่ะ
ขอบคุณมากครับ ให้ผมเนื่องในโอกาสอะไรเหรอครับเนี่ย
นางเห็นว่าคุณชอบดื่มกาแฟ นางก็เลยเลือกมาเป็นของขวัญให้นะคะ แล้วก็ เวลาที่คุณดื่ม คุณจะได้นึกถึงนาง
We sorry about that and we will arrange it all as soon as possible.
That's good. I appreciate that.
โอ้พี่นางไปเป่ามนต์เลยเขาวะเนี่ยมิสซิสเวโรนิก้าถึงยิ้มแย้มขนาดเนี้ยทุกทีอ่ะเห็นหน้าบึ้งจะตาย
พี่ก็ ไม่ได้พูดอะไรนี่จ๊ะ ก็แค่พูดธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง
อ๋อหนูก็ลืมไปอ่ะว่าพี่นางอ่ะศิษย์เก่าสวิตดิ้นด้านขุนเขา
นี่ เลิกพูดได้แล้วแล้วก็ไปทำงานได้แล้วจ้ะ ไป
ค่ะ แหมวันนี้แต่งตัวซะสวยเชียว หนูก็นึกว่าจะเลิกคุมเข้มหนูสักวันผ้าพันคอสวยนะคะ พี่นาง พี่นางคะ
อะไรเหรอ
นั่นแน่ยืนใจลอยถึงใครอยู่เอ่ย
จะบ้าเหรอ พี่จะไปคิดถึงใครได้เหรอนอกจากเรื่องงานนะ นี่ไปทำงานได้แล้วป่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่อ่ะ room service เบอร์สองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณย่านาง
คุณธียวัฒน์
ครับผมเองครับ
เอ่อ คือ
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานอยู่อะค่ะ แล้วคุณล่ะคะ
อ๋อผม ผมก็ทำงานอยู่เหมือนกันครับ เอ่อ วันนี้ว่างไหมครับ
เอ่อ ไม่แน่ใจอะค่ะ คุณธียวัฒน์มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อคือ เรา ไปหาอะไรทานกันหน่อยดีไหมครับ
กี่โมงล่ะคะ
ขอเป็นหกโมงเย็นได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเย็นนี้หกโมงเย็นเราเจอกันนะคะ
งั้นก็ตกลงตามนี้นะครับ หกโมงเย็นเดี๋ยวผมไปรับคุณนางนะครับ
แน่ เย็นนี้พี่นางมีนัดซะด้วย ดินเนอร์ใต้แสงเทียนหรือเปล่าคะ โรแมนติกจัง
อ่ะพ่อสวยไหมคะนี่มีอีกดอกสวยปะ
โอ้ สวยลูกสวยแต่พ่อว่ามันทันสมัยไปหน่อยนะลูก
เดี๋ยวมีทันสมัยกว่านี้อีกเดี๋ยวพิมจะทำหลายๆแบบเลย
โอ้โหพอเลยพอเลยเราพี่ว่าไม่ต้องช่วยแล้วล่ะนั่งเฉยๆดีกว่ามา
อืม
หืมแมวไม่นั่งใครก็จะไปทำได้อย่างพี่พริ้งล่ะ แต่พิมพ์ว่านะขืนให้พี่พายทำนะเละกว่านี้อีก
พูดถึงตาพายเนาะไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาทำบุญวันเกิดแม่กับพวกเราได้หรือเปล่า
หอย อย่างคุณชายพายพัดของคุณท่านนวลจันทร์น่ะเหรอไม่มีทาง
ฉันจะเอาตะพายไปเลี้ยงเองเธอจะได้สบายขึ้น ส่งเสียเด็กวัยกำลังกินกำลังนอนแบบนี้ทั้งสามคน สุดท้ายก็คงเลี้ยงไม่ได้ดีสักคน
ลูกของผมผมเลี้ยงได้ครับ
อย่ามาทำจองหองกับฉันนะ ลูกเธอมันก็หลานฉัน ฉันจะไม่ยอมให้หลานชายคนเดียวของฉันเนี่ยต้องมาอยู่แบบขาดแคลนแบบนี้ เธอน่าจะรู้ดีกับใจ ถ้าตาพายไปอยู่กับยาย เขาจะสุขสบายมากกว่านี้
แต่ตะพายก็ไม่ได้ขาดอะไรนี่ครับ ผมไม่เคยให้ลูกลำบากนะครับ
แล้วที่ยายพลอยสีแม่ของเด็กพวกนี้มันต้องตายไปเนี่ย ไม่ใช่เพราะลูกฉันมันลำบากกับแกหรอกเหรอ พาย มานี่ลูก ไปอยู่กับยายนะลูกนะ จะได้ช่วยแบ่งเบาภาระจากพ่อเขาไป ลำพังเขียนเพลง จะได้สักเท่าไหร่กันเชียว
ไม่นะพาย
พายว่าไงอะลูก ผมไม่อยู่กับยายก็ได้ฮะ
ดีมากลูก ไปไป ไปลูกไป
ฮะพ่อยายพี่พายไปสิ พ่อห้ามเขาว่า ไม่เอายายไปเลยยายอย่าพาพี่พายไปสิแม่ไม่อยู่แล้วแม่ยายยังเอาพี่พายไปอีกอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ พี่พายไม่ไปไม่ได้อ่ะ ไม่พาพี่พายไปอีกอ่ะ
พ่อคะ
ฮะฮะ
อ่า เออ
ไปทานข้าวเย็นกันดีกว่าค่ะพ่อ
ไปลูกไป เออเราไม่ได้เจอหน้าตาพายนานเท่าไหร่แล้วลูก
เกือบปีแล้วมั้ง
เออเนอะ
โอ้ย